ในซีรีส์ไรเดอร์มันจะมีไรเดอร์จำพวกหนึ่งที่แม่งไว้ใจไม่ได้ จอมหักหลังเหลี่ยมจัด ซึ่งผมคัดมาจนเหลือแค่ 6 คน จะมีไรเดอร์คนไหนกันบ้าง ก็ไปดูกันเลย ไทกะแต่บางที่เรียกไทเกอร์ทำไมไม่รู้ ใครรู้ก็เม้นบอกด้วย มีเป้าหมายหลักคือการเป็นฮีโร่แต่แต่ละอย่างที่แม่งทำนี่แบบโอ้โห เริ่มจากฆ่าเพื่อนร่วมงานตัวเอง หลังจากนั้นก็ไปฆ่าอาจารย์ตัวเองต่อ คือยกย่องอาจารย์ว่าเป็นพ่อ แต่ดันฆ่าได้ลงคอนะ เคยหักหลังและพยายามฆ่าเอเพอเรอร์แล้วเคยเล่นสกปรกเพื่อฆ่าโอจาด้วย แต่ก็นั่นแหละโอจารอด เรียกได้ว่าหักหลังแล้วหักหลังอีกเหลี่ยมแล้วเหลี่ยมอีก แทบจะไว้ใจหมอนี่ไม่ได้เลยจริงๆอ่ะ แล้ววิธีการของมันนะ ขอถามหน่อย มันใช่วิธีการของฮีโร่เหรอครับ ไม่ใช่แค่เบียวนะ บ้าด้วย ตอนผมดูริวคิอยู่ตอนเจอหมอเนี่ย ก็คิดนะว่ามันควรไปหาหมอปะวะ ทุกการกระทำเหมือนสภาพจิตใจไม่ค่อยปกติเท่าไหร่เลย แต่วาระสุดท้ายของเขาก็ได้ตายในฐานะฮีโร่สมใจนะไคสะ อย่าบอกว่าไคสะมันมีคนแปลงหลายคนนะ ไคสะที่ติด list เนี่ยแม่งมีแค่คนเดียวเท่านั้นแหละ ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ อิตาคุสกะนั่นแหละ หลายคนอาจจะชอบเพราะความเท่หรืออะไรของเขานะ แต่ผมบอกเลยว่าผมเกลียดไอ้หมอนี่สุดๆไปเลย ถ้ามีเพื่อนแบบนี้นะ กูเลิกคบเลย คือชอบยุชอบเสี้ยมให้คนตีกันน่ะ บางคู่เขาอยู่กันดีๆ ไอ้นี่ก็ไปยุให้ตีกันเฉยเลย คือหมั่นไส้คนอื่นหรืออะไรครับเนี่ย ชอบดูคนตีกันเหรอ เอาจริงๆ ไอ้แก๊งโรงเรียนริวเซยังคบไอ้นี่เป็นเพื่อนอยู่ได้ไงวะ คือไอ้หมอเนี่ยแม่งฆ่ากระทั่งเพื่อนที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กอ่ะ แม่งไว้ใจไม่ได้สุดๆไปเลย ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวไปมันทำเพื่อหญิงครับ แล้วคิดว่าหญิงมันจะชอบมึงเหรอฮะ น่าจะถูกเกลียดกว่าเดิมมากกว่าละมั้ง แล้วผมบอกเลยนะ ถ้าคุสกะไม่ได้เป็นพระรองของซีรีส์นะ มันเป็นตัวร้ายหลักของเรื่องได้เลยนะ ฝีมือการต่อสู้ก็เก่ง มีความเจ้าเล่ห์อีก น่าจะเป็นตัวร้ายที่รับมือได้ยากกว่าออฟเฟนอกหลายตัวเลยดีเอ็นหนึ่งในไรเดอร์ที่หนีเร็วที่สุดถือว่าเป็นไรเดอร์ที่มีความเหลี่ยมแบบสุดๆไปเลย คือสนแต่เรื่องสมบัติอะแล้วพอได้สมบัติมาปุ๊บก็ชิ่งทันทีเลยไรเดอร์คนอื่นๆอาจจะเน้นบุกสู้ แต่ไอหมอนี่เน้นหนีครับ คือ summon ไรเดอร์ปุ๊บแล้วก็ชิ่งเลย คือนิสัยโจรชัดๆเลยไอหมอนี่บอกแล้วไว้ใจไม่ได้ หักหลังกระทั่งตัวเองอะไม่ต้องเป็นคนยังไงวะ ซึ่งไอเหตุการณ์ที่ว่าเนี่ยอยู่ใน episode Yellow ของเดนโอนะครับไปดูกันได้ คือโดนตัวเองเหลี่ยมก็ยังไปชมตัวเองอีกนะ เยี่ยมไปเลย และด้วยนิสัยแบบนี้และการกระทำของมันก็ทำให้ตัวของดีเอ็นไปมีเรื่องกับดีเคอยู่หลายครั้งเลย แม้ว่าจะมีหลายครั้งที่ร่วมต่อสู้กับดีเคหรือไรเดอร์คนอื่นๆ แต่ส่วนใหญ่ก็เน้นผลประโยชน์ของตัวเองล้วนๆครับ ไม่มีอะไรมากหรอก ก็นักล่าสมบัติแหละ แต่นิสัยน่าจะเป็นโจรมากกว่ามั้ง เรวเกน โอ้โห ที่สุดของที่สุดเลยครับคนนี้ ภายนอกอาจจะดูใสซื่อ แต่จริงๆแล้วเป็นคนที่มีความเหลี่ยม ความเจ้าเล่ห์กว่าที่เราคิดไว้เยอะมากเลยครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลทำเพื่อให้หญิงที่ตัวเองชอบมาสนใจครับ ใส่ร้ายคนอื่น หักหลังและฆ่าพี่ชาย แล้วเคยฆ่าพระเอกด้วยนะ โหแต่ละอย่างที่มันทำนะ แสบๆทั้งนั้น จะบอกว่าเป็นเด็กใจแตกเลยก็ได้ คือฉากหน้าทำตัวเป็นเด็กดี แต่ฉากหลังก็เป็นคนที่เรียกได้ว่าไม่น่าไว้ใจสุดๆไปเลย แต่ในตอนท้ายของซีรีส์เจ้าตัวก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็สำนึกผิดแล้ว แม้ว่าทุกคนในซีรีส์พร้อมจะให้อภัยเขา แต่ตัวของริวเกนก็ยังไม่ให้อภัยตัวเองอยู่ดี ก็เป็นบทสรุปที่ดีแปลกๆนะ ใครคิดเห็นยังไงก็ลองเมนไปได้นะครับว่าบทสรุปของตัวละครนี้ มันดีเกินไปหรือเปล่า เมนมาได้เลยครับ Evo ไม่ว่าจะผ่านมาอีกสักกี่ปีก็ยังไม่มี Last Boss Rider ตัวไหนที่ล้มตัวนี้ได้เลย ที่สุดของความเหลี่ยมแล้วครับ คนเนี้ยไม่ใช่แค่พวกพระเอกโดนหลอกนะ คนดูก็โดนหลอก ตอนแรกเหมือนดูไม่มีพิษภัยนะ แต่ไปไปมามาแม่งเป็น Last Boss ของเรื่องเฉยเลย แล้วตลอดทั้งเรื่องนะ Evo อยู่กลุ่มไหน กลุ่มนั้นโดน Evo หักหลังหมดเลยอ่ะ บอกเลยครับ หมอนี่แม่งไว้ใจไม่ได้ และผลที่ตามมาก็คือตัวละครประเภทคุณลุงในซีรีส์ไรเดอร์กลายเป็นตัวละครที่ไว้ใจไม่ได้ไปในทันทีเลย ไม่ว่าจะเรื่องไหนมีตัวละครคุณลุงปุ๊บ ชี้หน้าเลยว่าไอ้หมอเนี่ยไว้ใจไม่ได้แน่นอน คือตัวละครที่อยู่กับพระเอกตั้งแต่ต้นเรื่องอะเล่นตลกโบ๊ะบ้ากันในเพลงเปิดก็อยู่ด้วยกัน คาดไม่ถึงกันละสิ ก็หวังมากเลยว่าในอนาคตเราจะได้เห็น Last Boss Rider แบบ Evo อีกนะครับ ก็ต้องมาดูซีรีส์กาบุกันแล้วล่ะว่า Last Boss ของซีรีส์เนี่ยมันจะทำออกมาดีหรือเปล่า รอดูกันเลย เบคพอพูดถึงกาบุปุ๊บก็ต้องคนนี้แหละครับ เป็นตัวละครที่ผมเห็นหน้าครั้งแรกนะ เห็นแววไม่น่าไว้ใจตั้งแต่เริ่มและ ถือว่าเป็นตัวละครที่มีความโหดกว่าที่คิดไว้เยอะเลย เป็นตัวละครที่เพื่อเป้าหมายก็จะไม่เลือกวิธีการ จะมีคนตายหรือเดือดร้อนก็ไม่สน ขอให้การทดลองสำเร็จก็พอ แล้วเวลาเกิดเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับตัวเอง โดยเฉพาะเรื่องคอมพิวเตอร์กาโบไอ้นี่แม่งเนียนครับ แกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ และพอความแตกก็ยังหน้าด้านมาขอให้เป็นหนูทดลองต่ออีก ไม่ถามสุขภาพสักคำ แต่ก็น่าเสียดายตัวละครนี้ไปเร็วกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย แปลงร่างโชว์เทพไปตอนเดียวเองอ่ะ พอตอนต่อมาก็โดนกระทืบซะและ กลายเป็นเหยื่อคนแรกของวาเลนฟิปปี้คัสตอมถึงแม้ตัวละครนี้จะไปแล้ว แต่มันก็มีคนที่สานต่องานของเขาอยู่ดีครับ ซึ่งไอคนที่สานต่องานเนี่ยแม่งก็ไม่น่าไว้ใจพอๆกันนั่นแหละ ในสายตาผมนะ ในบรรดาตระกูลสโตมัคทั้งหมดเนี่ย ผมว่าไอหมอเนี่ยส่อแววทรยศที่สุดแล้วล่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ คิดเห็นยังไง แล้วคิดว่ายังมีไรเดอร์คนไหนอีกที่แม่งไว้ใจไม่ได้ก็เมนมาได้เลย และถ้ามีข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยด้วย สุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ sub ช่องของผมด้วยนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ